กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับวันนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านคุ้มนะครับ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งเสมียนศิลป์นะครับ สามสิบห้า หกสิบห้าในสามร้อยแปดสิบห้า คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สองที่ว่ากรมาปุกจอนนะครับ สี่สิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยเก้าสิบห้า คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามสอบุญโฮมนะครับ สามสิบ หกสิบได้สองร้อยหกสิบห้า คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่ข้ามไพทะลุฟ้านะครับ ยี่สิบห้า หกสิบห้าได้สามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ห้าสิงห์ขนองหน้านะครับ สามสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยห้าสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่หกสมคิดการเบาะนะครับ สามสิบ หกสิบได้สี่ร้อยสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เจ็ดเทพโจโฉนะครับ สามสิบห้า เจ็ดสิบได้สี่ร้อยยี่สิบแปดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่แปดจอเจริญสุขนะครับ สี่สิบ แปดสิบห้าได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้านะครับวุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ สามสิบ หกสิบได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบศรีธนนชัยนะครับ สี่สิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบเอ็ดช้างเผือกนะครับ สี่สิบห้า เก้าสิบได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสองอเฉลิมพลนะครับ สามสิบ แปดสิบได้สี่ร้อยห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสามล้านปูย่มนะครับ สี่สิบห้า เก้าสิบห้าได้สามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่อเทวดา หกสิบ สิบห้าวิได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบห้าเพชรไทเกอร์นะครับ สามสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบหกแบงค์ทองนะครับ ห้าสิบ เก้าสิบได้สามร้อยแปดสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับสราชวงศ์นะครับช่างไม่ตีนะครับได้สามร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบแปดโพเจริญนะครับ ห้าสิบ เก้าสิบได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้าสพรพิมลนะครับ ห้าสิบ เก้าสิบได้สี่ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบนะครับหนุ่มเมืองศรีนะครับ สามสิบห้า เจ็ดสิบได้สี่ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดดาวดวงใหม่นะครับ สามสิบห้า หกสิบได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสองโชคอันนั้นนะครับเพียงสามสิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสามนะครับเทพธิดาพรนะครับ สิบห้า ห้าสิบได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนเจ้านะครับผมอ่ะมือนี่ค่อนข้างจะนะครับผมอ่ะกาจีถือว่าแดงก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวอ่าเขียวมีอยู่หกแปดบั้งเขียวแปดบั้งนะครับ แดงสิบบั้งนะครับผมมาเจ้าสี่บั้งนะครับโอ้โหก็ถือว่าแดงหลายกว่านิดหน่อยนะครับแต่ผู้ใดเขาถือช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆเขาถือกะหวานแล้วนะครับแต่หลังๆเริ่มสิตายก็ผู้ใดเขาถือกับหมานนะครับเขาบ่ถือกับแพ้นะครับอ่า <laughs> ก็ดีใจนำผู้โชคผู้หมานผู้ประมาณก็สู่กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับผมอ่ะอันนี้กะลุงหลอดก็สรุปแบบอ่าบ่ได้เข้าสนามนะครับได้ข้อมูลมาจากทางไลน์ก็มาบอกพี่บอกน้องนะครับส่วนมื้ออื่นสิมีรายการหรือไม่อยู่หม่องใดเดี๋ยวลุงหลอดหาข้อมูลมาแจ้งพี่แจ้งน้องเหมือนเช่นเคยนะครับผมอ่ะขอบคุณข้อมูลข่าวสารที่ FC ทักมาหลังไมค์เมสเสจทั้งทางไลน์ทางกรรมนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจนะครับมื้อนี้ถือว่าแม่นนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับหวานจรี